สวัสดีครับ รีวิว Keeway Superlight นะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษี หกหก นะครับคันนี้ รถถือว่าโอเคนะครับ รถดูดีนะครับ รถสะอาดนะครับ ยางหน้าใหม่นะครับ ยาง ยางหน้าหลังใหม่นะฮะ ระบบไฟติดครบนะครับ ระบบเบรกใช้งานได้ครบนะครับ กระจกใหม่นะครับ กระจกงาน ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็สายถักนะครับ อื่นๆก็เดิมๆครับ มีแต่งเพิ่ม มีกระเป๋าแต่งนะครับ ไมล์วิ่งไป สามหมื่นสี่ นะครับ สามหมื่นห้าพัน เกจต่างๆใช้งานได้ครบนะครับ เกจน้ำมัน เกจวัดรอบเครื่อง ไมล์ใช้ได้หมดนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ สตาร์ทง่าย มีหน้าร้านนะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ โทรมาคุยกันนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ ขอบคุณครับ